พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับพวกผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าออกมาแล้ว สำหรับตัวเองเนี่ยก็ดูหลายรอบแล้วคราวนี้ก็อยากรอฟังคอมเมนต์อยากจากทุกๆคนว่าได้ดูแล้วเป็นยังไงเพราะว่า ก็ ดูอาการแล้วพวกเราก็ใส่สุดกันไปหมดแล้วทุกคนคราวนี้ก็ รอฟังคำวิจารณ์ครับ
เห็นว่าซีนแรกนี่ก็แบบ นี่ก็เหรอคะ มีคน spoil มา
ซีนแรกมีคน spoil มาพี่ซีนแรกซีนอะไรวะ
จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
พี่ตัดเองป่ะครับพี่ตัดเองนะครับ
EP แรกเลย
คือยังไงเราต้อง ตามหลักไสยศาสตร์แล้วเนี่ย เราต้องตีหัวเข้าบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยังไง EP แรกเราก็ต้องเอาให้อยู่ให้ได้ ก็หน้าที่ของ EP แรกคือเอาคนให้อยู่ดูต่อกับเราไปให้ได้เพราะฉะนั้นก็เลยทำไปด้วยความเชื่อที่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ความยากในการทำเรื่องนี้คืออะไรคะพี่สันต์
รายละเอียดมันเยอะมั้งครับคือ รายละเอียดในทุกๆอย่างเสื้อผ้าหน้าผมเซตฉากวิถีชีวิต เขาเรียกว่าอะไรนะ manner ของแต่ละคนอากัปกิริยาอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมีรายละเอียดแล้วมันเป็นเรื่องในรั้วในวังด้วย แล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาแบบนั้นซะด้วย <coughs> ก็เลยต้องศึกษาต้อง research แล้วก็ หาคนที่มีความรู้มาช่วยครับ
ที่เรื่องมันเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยมันมีความกังวลอะไรไหมพี่สัน
คืออย่างที่พี่รักเคยให้สัมภาษณ์จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์อ่ะเราคิดจากช่องว่างของประวัติศาสตร์ที่บางอย่าง มันเป็นการตีความเอาเองของผู้ถูกบันทึกบางอย่างประวัติศาสตร์ถูกเขียนหลังจากเกิดมาแล้วประมาณ80ปี100ปีอ่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใครเขียนคนนั้นก็เป็นทัศนคติของคนนั้นแล้วเรื่องเกี่ยวกับ ผู้หญิงในประวัติศาสตร์ มันถูกบันทึกไว้น้อยมากตามสภาพสังคมของไทยอ่ะเนอะเพราะฉะนั้น มันเลยไทม์ไลน์มันอาจจะตรงกันแต่ในรายละเอียดอ่ะผมว่ามันอยู่ที่การตีความของผู้เล่าในแต่ละคนครับ
มันได้รับการขยายความออกมายังไงฮะ
ก็ในเรื่องนี้ผม ในแง่ของตัวละครมันจะมีความเป็นมนุษย์กันมากขึ้นมันจะมี ทุกคนมันจะมีทั้งด้านดีด้านร้ายทุกคนมันจะเทาๆมีความต้องการที่ ไม่เชิงอุดมคติซะทีเดียวมีความต้องการแบบมนุษย์กันอย่างชัดเจนแล้วก็มีด้านมืดกันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นละคร พีเรียดดราม่าแบบ ค่อนข้างจะสมจริงสมจังแล้วก็ค่อนข้างเข้าไปเล่าน้ำเนื้อข้างในของตัวละครแต่ละคนอย่างเยอะๆอะครับ
คือเป็นการตีแผ่เนื้อแท้ของมนุษย์เลยเหรอพี่สัน
เราหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าแล้วคิดว่า จากประวัติศาสตร์ที่มันมีการหักกันไปหักกันมาตลอด 400 กว่าปีเนี่ยอย่างไรเสียผมเชื่อว่ามันมีความรู้สึกของมนุษย์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในการหักกันไปหักกันมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอมันเอามาทำเป็นซีรีส์แล้วเราเล่าเข้าไปเล่า ในใจของแต่ละตัวละครได้อะมันก็ทำให้ซีรีส์มันมีความเข้มข้นและน่าติดตามครับ
อย่างเมื่อกี้พี่สันพูดว่าพี่สันเองได้ดูมาหลายรอบในฐานะคนดูที่ดูหลาย ๆ รอบเนี่ยค่ะพี่สันคิดว่าคนดูจะได้รับอะไรกลับไป แล้วที่เราดูมาเนี่ย
กำลังหันแล้ว
ในฐานะคนดูล่ะ
ค่ะ
พี่สัน
ใน
ถามนางงาม
อะไร
แง่การให้ ความรู้ข้อมูลเราขอไม่พูดถึง เพราะว่าผมว่ามันเป็นการตีความของคนทำอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คนดูจะได้รับรู้แน่ๆเลย ผมรู้สึกว่าคนดูน่าจะได้รับรู้ว่า ละครโทรทัศน์ดีๆมันยังมีอยู่ มันเกิดขึ้นได้จากพวกเราทุกคนทั้งทุกภาคส่วนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง คนดูน่าจะได้รู้ว่าพวกเรากำลังสู้กับคำว่าวิกฤตละครโทรทัศน์อยู่ อะไรอย่างเงี้ยและผมเชื่อว่าถ้า เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ยเดี๋ยวเรา
บอกเบอร์ด้วยบอกเบอร์ด้วยอยู่พรรคอะไร
จริงๆจริงๆครับจริงๆครับ มาเนี่ยเราผมเชื่อว่ามันเป็นทางรอดเดียวจริง ๆ ที่จะทำให้วิกฤตนี้มันรอด เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่เราต้องแข่งกับมาตรฐานสากลให้ได้ เราต้องแข่งกับ ความไม่ชอบหรือความแอนตี้ ละครโทรทัศน์ให้ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราแข่งได้เราสู้ได้ ผมว่า เราก็จะมีโอกาสรอด
ซึ่งพี่สันมองว่าแม่หยัวจะสามารถกอบกู้วิกฤตละครตอนนี้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบว่าจะทำได้หรือไม่ แต่ทำจากความตั้งใจนั้น ครับ
เพราะว่าจริงๆเหมือนทุ่มเทหลายอย่างมาก
คือเป็นละคร10 ตอนที่ผมเหนื่อยมาก <laughs> ถ้าเทียบกับละคร 20 กว่าตอน ละคร 50 EP อะไรอย่างเงี้ยที่เคยทำมาผมยังไม่รู้สึกว่าผมเหนื่อยเท่านี้ แต่เรื่องนี้เหนื่อยมากจริงๆไม่ใช่ผมนะ ทุกคนเหนื่อยกันหมด ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ถ้าไปเห็นสภาพทีมงานของเราเนี่ย ทุกแผนกคือแบบ คิวท้ายๆนี่แบบ เอามาแต่กายหยาบ <laughs> กายละเอียดมึงอยู่ไหน <laughs> มึงเอามา
ไปหมดแล้ว
อยู่ที่เตียงครับอยู่ที่
อะไร
อยู่ที่เตียงครับยังอยู่บ้านครับ
เตียง
เนี่ยทุกฝ่ายเป็นแบบนั้นแต่ผมเชื่อว่ามันมีเป้าเรามีเป้าหมายเดียวกันมันเลยทำให้ลุยกันต่อไปได้
เพราะมันมีแค่10 ตอนนะคะคือมันเท่ากับว่าคนดูจะต้องแบบต้องตามทุกตอนมันไม่สามารถแบบเอ้ย หายไป
ใช่ครับ เพราะว่ามันก็จะมีแต่เนื้อ มัน ระยะเวลาที่แค่ 10 EP มันไม่อนุญาตให้มีน้ำได้ มากนัก มีไหมมีแต่มันก็ต้องเล่าเนื้อยิ่งโดยเฉพาะเอาแค่ timeline period ชีวิตของท้าวศรีสุดาจันทร์นะมันก็ยาวมากแล้วอะตั้งแต่ day one ที่เขาเกิดมายันมีลูกคนที่3ยันไปตอนจบเนี่ยมันไทม์ไลน์มันหลายปีมากครับ
นักแสดง
นักแสดง
ไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้วค่ะมาเลยค่ะ
พี่หลานบอกว่า
ตายแล้ว สั้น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 
กายหยาบคือยังไงคะ
กายหยาบสงสัยมันเป็นฟิล์มละค่ะหนูเต็มที่อะทำงานมาก
ผมก็เต็มที่ครับแล้วอย่าโยนสิครับ
พี่สันพูดไปแล้วว่าเรื่องนี้คือแบบว่าหนักมาก
ค่ะ
สั้นมากสำหรับ
ค่ะก็ใหม่เพิ่งทราบเหมือนกันได้แหละค่ะว่าพี่สันหนักขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะพวกเราใช่ไหมคะพี่สัน
หลานบอกในใจก็มีส่วนเหมือนกันนะ
<laughs> คือเราทำสำหรับใหม่แล้วใหม่รู้สึกว่าใหม่ผ่านพีเรียดมาเยอะค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเข้าใจว่าการทำงานพีเรียดเป็นยังไง แล้วใหม่เป็นคนชอบด้วย มันก็เลยไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ภาคภูมิใจมาก ๆ เลยที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของท้าวศรีสุดาจันทร์ถึงแม้จะไม่ใช่ชีวประวัติแบบ100%นะคะ เป็นแค่เอาแบบกลิ่นอายมาทำมาขยายความค่ะ ก็ถือว่าภาคภูมิใจมากๆค่ะ
ถ้าพูดถึงซีนประทับใจของใหม่ที่สุดในเรื่องอะค่ะ
ซีนไหน
ห้ามพลาดเลยคือซีนไหนคะ
นั่ง นั่ง
เอาเท่าที่พูด
เอาเท่าที่ spoil ได้
คือใหม่รู้สึกว่าทุกคนในเรื่องนี้ค่ะ อยากจะมาชิงบัลลังก์นะคะ ก็คงต้องเป็นวันที่เราได้นั่งบนบัลลังก์อะค่ะ
อันนี้คือใหญ่จริงนะ มันรู้สึกขลังไหม ตอนแสดง
<laughs> ขลังค่ะขลังมากค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเราได้ชัยชนะอะไรเงี้ยค่ะ มันรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
ครับผม ก็ เรียกได้ว่า ก็สุดตัวเหมือนกันครับ เรื่องหลังก็เหลือแต่กายหยาบไปกองครับ ก็สนุกครับรู้สึกสนุกแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติ มากที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของซีรีส์แม่หยัวครับ ผมรู้สึกว่า อย่างที่พี่สันพูดไปอะครับ เราไม่คิดว่าซีรีส์แค่10ตอนเราสำหรับผมอะผมไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยได้ขนาดนี้ ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหมือนเราถ่ายละครยาวที่แบบตอนเยอะมากๆอะครับ ผมก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่ที่สุดแล้วก็หวังว่าคนดูทุกคนจะชอบซีรีส์ของเราครับ
ใช่ใช่
ความยากของที่อยู่ตรงไหน
ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าตั้งแต่ที่พี่สันพูดไปคือเราไม่ได้เป็นคนในยุคนั้น มันเป็นเรื่องของ manner ต่างๆ เรื่องของภาษา
ยากหมดเลยค่ะ
แล้วก็ ไม่เคยเป็นพราหมณ์เหมือนกันครับ ก็กิจวัตรต่างๆ
โอ้จริง
เปลี่ยนรูปร่างตัวเอง มันทุกองค์ประกอบการแต่งตัวกว่าจะแบบออกมาได้เข้าฉากหนึ่งฉากมันต้องใช้เวลาเตรียมตัวนานมากจริงๆครับ
จริงค่ะไหนกว่าหนูจะลงตัวเสร็จอีกกว่าจะลง
2 ชั่วโมงบวกๆครับ
พอกผิว
แต่กว่าจะได้เอามากองเสร็จกว่าจะเข้าฉากเนี่ย2 ชั่วโมงบวกๆเลย
พอละชุดเราเย็บสดทุกชุด
ใช่ครับ ไม่ใช่สำเร็จมาเป็นเย็บสดทุก
ใส่จริง ใช่ค่ะใช่
แล้วบอกมีเป็นผ้าเก่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นผ้าเก่าแบบบางผืนก็100 ปีบางผืนก็ราคาแพงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเรามาเล่นอย่างเงี้ยมันต้องวิ่งมันต้องนั่งมันต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะมองไปที่ครูไก่แล้วครูไก่ก็จะนั่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของผ้า
เป็นเจ้าของผ้าก็จะนั่งแบบน้ำตาซึมเพราะว่าผืนแล้วเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเอามาใช้ชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลงทุนนะคะเพราะแค่เสื้อผ้าหมายว่าก็น่าจะแบบ หลายอยู่ค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
คือทุกคนอยากกับแม่ต้องประกบใจ
ไปครับ ไปครับ
ครับผม
ไปครับ
น่าจะชิน
<laughs> อะไรนะ
กับชุดเพราะว่าจริงๆก็แต่งแบบนี้มาหลายเรื่อง
ก็สำหรับละคร period หรือว่า production period ก็หลายเรื่องแล้วนะครับ แต่เรื่องนี้ก็
กดดันมากเลยตอนนี้
ใช้คำว่า ก็คิดว่าจะไม่เจออีกแล้ว ก็ได้เจอจน <laughs> เพราะว่า ก็ใช้คำว่าที่ผ่านมาเราถ่ายกันหน้าฝนนะ มันก็ต้องแข่งกับ หลายอย่างนะครับ แข่งกับฟ้าฝน แข่งกับเวลา แข่งกับสถานที่ แข่งกับ การถ่ายทำนะครับ ช้างม้านะครับ เอฟเฟกต์เด็กสลิงมาครบเลย
มาครบมาครบมาครบ
จริงเรื่องนี้จริง
ฮะจัดมาให้ครบครับ แล้ว ก็ คือถามว่าเหนื่อยไหมผมว่าคงไม่ใช่ผมคนเดียวครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยที่อยู่ในนี้และยังเป็นทีมงานเบื้องหลังอีกนะครับ ซึ่ง ผมใช้คำว่านอกเหนือจาก ทักษะส่วนบุคคลแล้ว ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ มีจิตวิญญาณและสปิริตของมนุษย์ทุกคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยอยู่ในผลงานเต็มที่แล้วเราเชื่อว่า น่าจะเป็นอีกผลงานหนึ่งนะครับที่ทุกคนภูมิใจ ก็หวังว่าน่าจะสร้างความสุขให้กับผู้ชมได้
เมื่อกี้พี่บอกว่าในความตั้งใจแรกคือเหมือนจะไม่เล่นแบบนี้อีกแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แค่มีความนึกในใจว่า งานก่อนหน้านี้น่าจะเป็นงานสุดท้ายที่เราเหนื่อยขนาดนี้ <laughs> ปรากฏว่า เอาอีกแล้ว แต่ก็มีความรู้สึกอย่างที่บอกครับ ผมว่า ในใจที่นึกทุกคิวอะครับคือฮึบ ฮึบ ฮึบแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะปิดกล้อง แต่ว่าในความรู้สึกที่มันปะปนกันไป ซึ่งผมว่าหลาย ๆ คนคงจะรู้สึกคือตอนในรายละเอียดในการถ่ายทำที่ยาก ในการแต่งตัวก็ยาก ยังไม่นับการตีความ character ยังไม่นับสถานที่ยังไม่นับมุมกล้อง และรวมถึงทุกๆส่วนนะครับ ผมคิดว่าความยากนั้นมัน มันท้าทายและ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนชื่นใจอะครับก็คือหลังจากที่เราเห็น trailer แล้วผมคิดว่าความรู้สึกหัวใจเราจะแช่มชื่นขึ้นมาอีกหลังจากไปดู EP แรกพร้อมๆกับทุกคน
อ่ะ
หมุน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 
พี่เป้ยอ่ะพี่เป้ยก่อน
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมเขิน
ต้องขย่ง
เดี๋ยวหนูย่อ
ยัง
เดี๋ยวหนูย่อให้เดี๋ยวหนูย่อ
ทุกคน ทำไมเปิ้ลขย่ง
เดี๋ยวหนูย่อ
เนี่ยถามพี่เป้ยเพราะว่าพี่เป้ยเรียกว่าใหม่ มาช้า
ยังไงนะครับ
มาช้าสุดเพราะว่าเขาเปิดตัวกันไปแล้วตอนเปิดตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะก็
ยังไงคะทำไมถึงมาลงเรื่องนี้ได้
ต้องถามพี่สันค่ะตอนที่พี่สันโทรมาก็รับเล่นเลยค่ะไม่ได้ถามเหตุผลอะไรมากมายแต่ก็ไม่ติดนะคะรับเล่นทุกเรื่องค่ะ ค่ะ ก็มาแทนแป้งค่ะ
พอพี่สันโทรไปบอกว่าให้มันเล่นเรื่องนี้สิ่งที่ต่อไปคือ
โอเคค่ะ
ไวเลย
ก็ไม่ได้เช็คบทอะไรเลยคือจริงๆอ่ะเห็นตัวอย่างอยู่แล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่า ต่อให้เราไม่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงของซีรีส์เรื่องนี้เราก็จะเป็นแฟนละครที่ติดตามชมเรื่องนี้แน่นอนอือฮึค่ะ
แต่บทบาท ยากไหมคะ
แต่พอทราบว่าได้เป็นหนึ่งในนักแสดงก็ โอเคเลยก็ไม่ได้ถามเรื่องบทไม่ได้ถามเรื่องบทอะไรเลยค่ะก็
<laughs> โอเคเลย
จริงๆพี่เป้ยไม่ค่อยแต่ง
ไม่เคยเลยไม่เคยแล้วก็เฮ้ยจะทำยังไงวะกับการรวบผม <chuckles> เครียดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ <chuckles> ก็แต่ก็โชคดีไปทำการบ้านมาก่อนเอ้ยมีกระจัง เอ้ยรอดละอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปไปมาๆได้ใส่แค่ฉากเดียว
เครื่องหัว นอกนั้น
คิดว่าจะได้ใส่ทั้งเรื่อง นึกว่าได้ใส่ทั้งเรื่องปรากฏว่าก็ไม่ก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็ขอปรับทรงผมนิดๆหน่อยๆค่ะก็โอเคค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบมากสวยมากอย่างที่น้องใหม่บอกเจ็บมาก <laughs>
เจ็บไหมคะ <laughs>
แล้วก็ทรหดมากเรื่องนี้
เจ็บมาก
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ทรหดมากเหมือนกัน
ค่ะ ก็ทรหดค่ะแต่ว่าโดยองค์รวมคือก็ตั้งใจทำกันเต็มที่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อามีน เรื่องนี้คือแซ่บ
ก็พลิกบทบาทครั้งใหญ่เหมือนกันค่ะก็ฉีกมงอะค่ะต้องเอามงออกนิดนึง สำหรับเรื่องนี้ อาจจะเป็นความแซ่บของละอองคำเนี่ยแหละค่ะ จริงๆนะทุกฉากที่ออกมาคือแบบโอ้ แม่อย่าดูตอนนี้นะจะว่าจะล็อบบี้ว่ะแม่อย่าเพิ่งดูเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างแซ่บมากค่ะที่สุดในชีวิต ในชีวิต ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ด้วยอุ๊ยดูหน้าดิ <laughs> คือจริงๆอ่ะบินว่ามันแซ่บตั้งแต่นักแสดงแล้วค่ะ คือเราเห็นรายชื่อนักแสดงเราก็รู้แล้วว่า เรื่องนี้เราต้องทำการบ้านแบบหนักหน่วงมากๆ แล้วบวกกับบทไกลไกลจากที่เราแบบเคยเล่นมากๆ ก็เลยแบบยิ่งต้องทำการบ้านหนัก ก็พยายามค่ะ ก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนรับชม
ดีมาก
ดีมาก
สมการรอคอยค่ะ confirm
บทเขาแซ่บจริง
เออ พี่ออร์แกนพี่หมู
ค่ะ
พลอยพลอยพลอยมา
พี่ไว้ตรงกลางเหอะ
นึกว่าจะไม่ได้พูดแล้วฮะ ผมอยากจะฝากละครเรื่องนี้ เสียงผมดังพอไหมพอนะ คือผม
ดังกว่าทุกคนแล้ว
เมื่อกี้ที่พูดคือหมายความว่ามัน ในความรู้สึกของผมที่เล่นไป มันไม่มีพระเอกผู้ร้ายไม่มีตัวดีตัวร้ายคือทุกคน พูดในเรื่องของอำนาจ เพราะฉะนั้นการแย่งชิงอำนาจ มันเป็นเกมการพนันที่มันใช้ชีวิตมันไม่ได้แลกมาด้วยเงินทอง เพราะฉะนั้นแต่ละคนที่มัน เข้ามามีส่วนตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองในสมัยนั้น ซึ่ง อย่างที่พี่สันพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วมันเอาช่วงรอยต่อ หรือว่า เป็นช่วงขาดตอนของประวัติศาสตร์แล้วนำมาปรุงแต่ง นำมาเขียน เพราะฉะนั้นเนี่ย ละครมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนได้รู้เรื่องและสนุกมีอรรถรส แต่ไม่ได้อยากจะให้เอามาเป็นบรรทัดฐาน ผมอยากให้ทุกคนได้ดูละครเรื่องนี้แล้วกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์ อันนี้จะดีมาก แล้วก็ไปหาว่าไอ้ตรงนั้นสมัยละโวไอ้สมัยอโยธยามันเป็นยังไงกันจริงๆ อันนี้ผมถือว่าเรายิ่งประสบความสำเร็จไปอีก แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราโดยเฉพาะช่องวันและพี่บอยเนี่ยจะถนัดในเรื่องของการทำสร้างความบันเทิงในรูปของละคร แล้วก็พี่สันเป็นคนเป็นลายเซ็นของพี่สันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ผมอยากจะฝากไว้แค่นี้แต่ตัวผมเนี่ย จะให้พูดว่าตัวมันเป็นตัวอะไรเดี๋ยวมันจะกลายเป็น spoil หนัง แล้วพูดมากพอพูดแล้วพูดไม่ค่อยหยุด นี่ครับเดี๋ยวพี่ไมค์มองอีกพี่อาหมูอาหมู เพราะฉะนั้น จะให้ไอ้ลูกพูดก็ไม่รู้เรื่องอีกไอ้พลอยเอาได้เอาพลอยหน่อยเอานิดหนึ่ง
ไม่ผมพูดไม่ได้แต่มันติดอ่างให้พี่ออร์แกนดีกว่า
พี่ออร์แกนพี่ออร์แกน
อยู่ค่ะอยู่ด้วยค่ะ ก็จะเป็นพระพี่เลี้ยงของจินดาค่ะ ก็จะตามติดจินดาตลอดค่ะ แต่จะบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้สนุกจริงๆเพราะตั้งแต่อ่านบทเนี่ย มันน่าติดตามทุกๆตอนเลยอะค่ะ โดยเฉพาะของน้องบินนะคะตอนกันอ่านคือแบบ โอ้แบบเขียนได้ คิดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบสนุกจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วมันคาดเดาไม่ได้เลยค่ะ
พี่พอย น้องๆครับน้องๆครับน้องๆ
ไม่ทันดีแล้ว
ฝากละครฝากซีรีส์เราด้วยนะ
นักข่าว
ได้
เวลาพี่พลอยพูดนี่ให้ตีความกันเองด้วยนะฮะ เพราะว่าเขา
ครับก็จริง คือจริง ๆ แล้วอ่ะเราเคยเห็น ที่เราเข้าใจกันมาว่าคือเป็นผู้ชายใช่ไหมครับที่แข่งแย่ง คือหมายถึงว่ายึดครองบ้านเมืองหรือว่า ไปตีบ้านเมืองมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะความสำคัญของในสมัยแต่ก่อนก็คือมีผู้หญิงด้วยที่
เข้ามามีส่
ส่วนร่วมในการให้บ้านเมืองมาเป็นแบบเป็นของราชวงศ์ของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ฝากละครเรื่องนี้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ